ครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ก็ได้เชิญทางสมาชิกกลุ่ม เลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ จากหมู่ที่ 8 ตำบลเชียรใหญ่อำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสมาชิกกลุ่มนะครับทั้ง3ท่านมีใครบ้างเดี๋ยวแนะนำตัวนะครับ
แต่ นางจิราพรรักบูรณ์ค่ะ
อุไรมีใหม่
วีระทิวกงค่ะ
ครับซึ่งทั้ง3คนนะครับ วันนี้ก็ได้นัดมาทำสัญญาในการที่จะกู้ยืมเงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับทางกลุ่มได้กู้เงินไปจำนวน
150,000 บาท
150,000 บาท ในสัญญาได้อ่านถูกต้องแล้ว
ค่ะ
นะถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ในสัญญาเขียนว่าเราต้องชำระเงินภายในวันที่
20 ตุลา
20 ตุลานะครับนะ20 ตุลา ซึ่งเป็นงวดแรกนะครับ 2567 นี่แหละ เพราะฉะนั้น เงินในส่วนนี้นะครับ อยากจะให้ท่านเนี่ยนะในเมื่อเราได้รับเงินโอนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้วนะครับนะเราต้องเอาไปทำตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยืมเงินไป150,000 150,000เนี่ยเราเอาไปซื้อวัว
ค่ะ
ใช่ไหมพอซื้อวัวเนี่ยก็อยากจะให้เราเนี่ยนะเอาไปทำตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากทางกลุ่มนะ การชำระเงินทุกเดือนนะครับนะต้องไม่เกินวันที่ 20นะแล้วก็ วัตถุประสงค์ต่างๆนะครับที่ท่านเขียนไปทางพัฒนาชุมชนทางพัฒนากรซึ่งรับผิดชอบของตำบลเนี่ย
ค่ะ
จะต้องไปติดตามนะครับนะติดตามตลอดเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าโครงการนี้นะครับต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะก็อยากจะให้ทางกลุ่มนะครับนะพูดคุยเกี่ยวกับสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเชิญครับ
ขอให้มั่นใจค่ะแล้วก็เชื่อมั่นค่ะว่าจะทำได้ทุกงวด
ครับ นะก็ทางฝั่งนี้ว่าไงนะ
ส่งได้ตามกำหนด
ส่งได้ตามกำหนดนะครับนะนี่คือคลิปตรงนี้นะครับที่ทำไว้เพื่อที่จะยืนยันกับทุกท่านว่าท่านให้ความเชื่อมั่นกับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะนี่ก็คือหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะต้องตามกำหนดนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ